สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศต่างจังหวัด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาทำ time stamp นะคะ ก่อนเพื่อนด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปขอบคุณนะคะ Pick a Deck ในวันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่าล้วงลึกใจเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ กับอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูนะคะ ก็มีกองไพ่มาเลือกสี่กอง กองแรกคุณแคท กองที่สองคุณด็อกสีดำ กองที่สามคุณหนอนนะคะ กองที่สี่คุณล็อกเวลเลอร์สีขาวกดพอดหยุด เลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ กับความรักความสัมพันธ์บางคนบางท่านก็คุยกันมาตั้งนานแล้วนะคะ สถานการณ์เหตุการณ์ความรักเป็นอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรนะ ยังดูไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง ความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด แปดถ้วย <laughs> ห่างกันสักพักนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะคบคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆ 8ถ้วย ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ไพ่เหนียวมากเลย สามถ้วย แต่ก็มีความสุขนะคะ กลุ่มชาวธาตุน้ำเนาะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังเหมือนกับ ยังเป็นความรู้สึกที่คุยกันแบบเพื่อนนะคะ แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะยังไม่เหมือนกับว่า ยังไม่เปิดเผย หรือว่ายังไม่มีสถานะที่มันชัดเจน อาจจะให้กันลงลึกในด้านของความรู้สึกว่าคุยกันได้ทุกช่วงเวลานะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรากับเขาเนี่ยถึงแม้จะรักกันชอบกันหรือว่าคุยกันนะ ยังมีความที่แบบเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ คุยกันแล้วมันมีความสุขจะดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปลงลึกมากมาย ไม่ต้องมีความรู้สึกที่แบบไปหึงไปหวงนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ ยังมีความรักความโสดนะคะ รักความเป็นอิสระอยู่นะคะ ยังไม่มีความชัดเจนกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเขาคนนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นเขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่นะคะ เรามาเจาะลึกนะคะ กลุ่มชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ เรามาเจาะลึกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันดีกว่านะคะ 2เหรียญ 10ถ้วย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ10 คทา The Chariot เอ๊ะมีใครคนใดคนหนึ่งจะรู้สึกมากกว่านะคะ รู้สึกมากกว่าอีกคนหนึ่งนะคะแต่ไม่สามารถที่จะแสดงออกพยายามที่จะหักห้ามใจนะคะหรือว่ามีใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มรักเขามากรู้สึกกับเขามากขึ้นนะคะทุกวันเวลาที่ได้คุยกันนะคะแต่ก็พยายามที่จะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรนะคะถึงแม้ว่าในใจลึกๆอยากจะ ไปหาเขาอยากจะไปเจอเขานะคะ หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอยากจะเจอหน้ากันอยากจะนัดแนะไปเดทกันอะไรประมาณเนี้ยแต่มันก็ต้องพยายามที่จะหักห้ามใจไม่ให้เหมือนกับว่ามันเลยเถิดมันเกินเลยไปมากกว่านี้นะคะด้วยบางคนท่านนะคะคบคุยอยู่กับคนทางไกลด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดคนไทยในต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะมันเป็นอารมณ์ที่แบบจะต้องหักห้ามใจไม่ให้รู้สึกไปมากกว่านี้นะคะเป็น ความที่แบบว่าพยายามอดทนอดกลั้นในด้านของความที่แบบรักเขามากโหยหาเขามากต้องการเขามากนะคะมันมีความสุขมากทุกครั้งทุกเวลาที่ได้คุยกับเขานะใครนะคะไม่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่รู้สึกกับเขามากนะคะแต่เหมือนกับว่ามองเขาไม่ออกนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะพยายามที่จะเหมือนกับว่าคุยกันไปแล้วก็ไม่อยากจะแสดงความรู้สึกที่แบบหึงหวงอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะ พยายามที่จะห้ามใจอ่ะไม่ให้เหมือนกับส่งข้อความไปก่อนเขานะคะส่งข้อความไปทักเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะเป็นการที่แบบ อดทนมากเลยทีเดียวเนาะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนนี้หนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่รู้สึกกับคุณมากเป็นพิเศษนะ ในด้านของความรู้สึกนะคะเดี๋ยวเรามาดูอนาคตกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกมากกว่ากันสักขนาดนี้นะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรสถานการณ์จะชัดเจนมากขึ้นไหมเขาจะแสดงออกอย่างไรนะคะ Wheel of Fortune น่าจะเหมือนกับว่ามันถึงเวลาถึงโอกาสนะคะที่มันเหมาะสมสมควรแล้วคุณกับเขาควรจะมีการนัดแนะมาเจอกันนะคะเจอหน้ากันนะคะหรือว่ามีการแบบจากที่อาจจะส่งข้อความกันเฉยๆที่คุยกันแล้วก็มีความรู้สึกนะคะก็ค่อยๆที่จะเปิดเผยรูปร่างหน้าตาเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันมากขึ้นนะคะThe Strength ก็จะมีการเด็บคือเป็นคนคุยนะคะเป็นคนเก่านะคะอาจจะเป็นคนเก่านะคะที่คุยกันมานานรู้สึกมานานนะคะความรักความสัมพันธ์แล้วก็ความผูกพันที่มัน รู้สึกว่ามันแน่นเหนียวมากขึ้นจะมีความชัดเจนนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะดูเหมือนกับคลุมเครือนะไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีการที่แบบว่าอยากจะเจอหน้ากันนะ ต่อไปนี้จะมีการเดินทางของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่านัดเดทกันนะคะ แล้วก็ จะมีการที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่า เอ๊ะเขาคนนี้จะพูดกับเราแบบนี้จะชัดเจนกับเราแบบนี้เหรอทั้งๆที่แบบคุยกันโดยที่แบบไม่เคยเปิดจอเห็นหน้ากัน สักขนาดนี้แต่มีความรู้สึกที่มันลงลึกนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะเขาอาจจะขอแบบขอให้คุณขอร้องให้คุณเปิด โซเชียลนะคะ หรือว่าเปิดแบบคอเจอหน้านะคะ เจอหน้าชัดๆกันเลยอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังมีการแบบว่า ยังคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์อยู่นะคะ ในด้านของความรู้สึกในจิตใจลึกๆที่โหยหากันอยู่นะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ก็เป็นความรู้สึกที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณและเขานะคะเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ในด้านของความรู้สึกนะ เขาจะเริ่มเปิดเผยนะคะ first time ครั้งแรก ครั้งแรกอาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณและเขามีการนัดแนะ นัดเดทกันนะคะ นัดทานข้าวนะคะ They are far away but their hearts are not far apart ตัวห่างไกลแต่ใจไม่ห่างกันนะจ๊ะ น่าจะเป็นคนทางไกลได้นะ Don't force อย่าฝืน ในด้านของความรู้สึก เขาอาจจะรู้ด้วยว่าคุณน่ะ รู้สึกกับเขามากแค่ไหนนะคะ หรือว่าตัวคุณน่ะ จากคำพูดคำจาของเขานะคะ เขาอาจจะแสดงให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนั้นรักคุณมากแค่ไหน รู้สึกกับคุณมากขึ้นมากขึ้น ทุกๆวัน ไอ้ไม่ความในใจ ก็จะมีการเปิดเผยความรู้สึกความในใจที่มีต่อกันมากขึ้น She is valuable to the heart เธอมีคุณค่าต่อใจ ทุกครั้งที่คุณและเขาได้พูดคุยนะคะ ได้ศึกษากัน ได้คุยกันระยะเวลานานแล้วนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความสุขนะคะ Really Foolish her หลงกลเธอแล้ว เขาบอกว่าเขาหลงรักคุณแล้วน่ะ คนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะจ๊ะ น่าจะเป็นอนาคตที่มันสดใสมากขึ้นนะคะ เขารู้สึกกับคุณมากขึ้นนั่นแหละนะคะ ทุกๆวันที่ได้คุยกับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ มันก็คืออนาคตข้างหน้ากับความรักที่คุณและเขามีให้แก่กันนะคะ ถามในด้านของความรู้สึกไพ่ก็ออกมาแล้วว่า เขานั้นรู้สึกกับคุณสักขนาดนี้จริงๆนะคะ ลงลึกในด้านของความรักแล้วก็มองเห็นว่าความรักคุณและเขาอ่ะมันมีกันและกันอยู่นะคะ ก็ถือได้ว่า สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปด้วยกันได้นะคะ ต่อมาสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ คุณน้องสีดำกับล้วงลึกใจเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ กับอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ถามในด้านของความรู้สึกเขานะคะ ส่วนอนาคตข้างหน้าคุณและเขาจะพัฒนากันไปในรูปแบบไหนนะ มันก็คือในเรื่องราวของคนสองคนนะคะ เรามาดูกันว่าเขานั้นรู้สึกกับคุณอย่างไร คนที่เลือกกองไพ่กองที่2คุณและเขาเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด 7 เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร มีใครแอบส่องใครอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่ามีใครพยายามมากกว่าใครนะคะ เดท ราศีพิจิก และ ว้าว Nine of Pentacles มีใครที่แสดงออกถึงความจริงจังนะคะ ความชัดเจนมากกว่ากันนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ฉะนั้นมองว่าผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นนะ เขามีความพร้อม มีความชัดเจนในด้านของการที่แบบว่าอยากจะไปต่อ อยากจะเริ่มต้น อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองนะคะ ชัดเจนในด้านความรู้สึกมากขึ้นนะคะ บอกได้ว่าเขาคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้นะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาเริ่มชอบคุณแล้วนะคะ ในด้านของความรู้สึกนะ เขาต้องการเหมือนกับ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> ความรู้สึกที่จริงๆ <laughs> ความรู้สึกที่จริงๆที่เขามีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Pentacle Queen of Cups เนาะนะคะ ราชินีถือถ้วย มีใครแอบหลงรักใครแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองพยายามที่จะทำให้ตนเองนั้นหักห้ามใจไม่ให้รู้สึกไปมากกว่านี้นะคะ พยายามที่เหมือนกับว่า ไม่อยากจะให้เขารู้นะคะว่าตัวคุณนั้นรู้สึกรักเขาชอบเขามากขึ้นทุกๆวันทุกๆวัน หรือว่าหลงคารมผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นไปแล้วนะคะ ด้วยความรู้สึกที่มันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนคุยเพิ่งเจอกันใหม่ๆนะคะเพิ่งพบกันใหม่ๆนะคะ มีการพูดคุยกันแล้วก็รู้สึกดีๆต่อกัน มีใครคนใดคนหนึ่งที่อยากจะไปต่อ แต่เหมือนกับว่าพยายามที่จะไม่แสดงออกให้เขารู้นะคะ เอ้ยนะคะ แสดงว่า คุณน่าจะมีความลังเลอยู่นะ ว่าเอ๊ะเขาคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้น่ะเขาเข้ามาจีบคุณนะมาเหมือนกับว่ามาอ้อยคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณนะ คุณรู้สึกดีๆกับเขานะคะ ในด้านของความรู้สึกด้วย และเขาก็รู้สึกดีๆนะ มีการที่แบบว่าชอบกันนะต่างฝ่ายก็ต่างมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแต่มีความลังเลอยู่นะคะสองดาบออกมาเนี่ย ไม่ว่าคุณหรือเขาเนาะยังมีความลังเล ยังมีความที่เหมือนกับว่าหักห้ามใจ จะต้องเหมือนกับ มีการคิดมากกว่านี้นะคะ กับความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ พยายามที่จะเฉยๆนิ่งๆเงียบๆนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ เอ๊ะ มีพลังงานของความเจ้าชู้อะเวลาที่คุยกับคุณเขาอาจจะเหมือนกับกรุ้มกริ่มหรือว่าพูดเก่งคุยเก่งนะชวนคุณคุยนะคะ แต่เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากจะพัฒนานะคะไปต่อ อนาคตข้างหน้ากับความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขารู้สึกดีๆกับคุณแน่นอนนะคะ แต่มันน่าจะเหมือนกับจะต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์นะคะในความรักนะคะถามว่าเขารู้สึกกับคุณไหมเขาก็รู้สึกนะเริ่มรู้สึกแล้ว แล้วตัวคุณเองก็เริ่มเหมือนกับว่ารับความรู้สึกนั้นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตความรักคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เอ๊ะมีใครคิดอยากจะ ชัดเจนนะคะ หรือว่าพัฒนาให้มันเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะน่าจะมีการนัดแนะ หรือว่าเดินทางมาหาคุณนะคะ หรือว่ามีการที่แบบแสดงออกที่มันชัดเจนมากกว่านี้ เขาต้องการมองหาคนที่จะมาเป็นภรรยา เป็นสามี เป็นคู่ครองคนรักของเขาแบบจริง ๆ จังๆนะคะ The Empress ออกมาเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เขารู้สึกว่าคุณนั้นจะเป็นคนที่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขา แต่เหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง นะปิดกั้นตัวคุณและเขาอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลที่ยังไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอคุณได้ นะคะ แล้วก็ในด้านของความรู้สึกมันก็ยังไม่เปิดเผยนะคะ อาจจะเป็นการที่แบบว่าลงลึกในด้านของการที่แบบศึกษาคบหาดูใจกันมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะการงานการเงินหรือว่าความมั่นคงในชีวิตความพร้อมในชีวิตของเขาอ่ะ ก็น่าจะเป็นการที่เหมือนกับว่าลังเลอยู่นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ตัวเขาแม่หมอมองว่าเขาคงจะ มองหาคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณคือคนที่เขารู้สึกณตอนนี้ช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่ามีหนึ่งเหรียญออกมาในตำแหน่งความรู้สึกของเขานะคะ เขาอยากจะ ชัดเจนกับคุณแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในด้านของคำพูดความรู้สึกของเขานะคะ ฟังใจของเขาว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สอง ใจเขานั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มันจะไปต่อด้วยกันได้ไหม Is your future mine อนาคตของเธอมีฉันอยู่หรือเปล่านะคะ ตัวเขานั้นถามคุณว่า อนาคตของคุณนั้นเคย dream read เคยฝันไหมเคยคาดหวังไหมว่าจะมีเขายืนอยู่เคียงข้างคุณนะคะเขาพูดถึงอนาคตนะ What status สถานะอะไร นั่นไง มีใครคนใดคนหนึ่งที่ถามหาสถานะกันแหละนะคะ Only you เธอคนเดียวเท่านั้น เขาคุยกับคุณคนเดียวเท่านั้น แล้วก็มีคุณคนเดียวเท่านั้น อยู่ในใจณเวลานี้นะคะ Don't mess with love อย่าล้อเล่นกับความรักนะคะ เขาบอกว่า คุยกันมาสักขนาดนี้ลงลึกในด้านของความรู้สึกขนาดนี้ คุณอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกกับความรักของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาจริงจัง Don't worry อย่าฝืน มีใครคนใดคนหนึ่งที่ปิดกั้นความรู้สึกความต้องการนะคะของกันและกันอยู่เนาะ Every word come from the heart ทุกคำพูดที่เขาพูดออกมานั้น ออกมาจากหัวใจของเขาเลยนะจ๊ะ ฉะนั้น คุณสองคนคุยกันแล้วก็รู้สึกดีๆ แก่กันนะแม่หมอมองว่าเขาคนนี้จริงจังกับคุณนะคะ ในด้านของความรู้สึกแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ชัดเจนนะคะ สถานะที่เขาให้นะตอนนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่เขาคุยแล้วก็คบเพียงคนเดียวแล้วก็รู้สึกดีๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเขารู้สึก รักคุณชอบคุณนะคะ แล้วก็จริงจังกับคุณคนที่เลือกกองไพ่คนที่2นะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะ กับพี่เอเดที่ว่าล้วงลึกใจเขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณกับอนาคตความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่3เรามาดูนะคะ พลังงานของคุณและเขาเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด Three สามเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร Three of Pentacles Ace of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู King of Wands ชาวธาตุไฟนะคะแม่หมอมองว่า คุณและเขาเนี่ยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่น่าจะเหมือนกับว่า พบเจอกันนะที่ทำงาน คุยกันเรื่องงาน ธุรกิจการงาน หรือว่าเป็นหัวหน้างาน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน นะคะ ฉะนั้น ความรู้สึกที่คุณและเขามีให้แก่กันนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าคุยกันในเรื่องของการทำงานมากกว่า ในด้านของความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่า คุณอะดูเขาไม่ออกหรอก เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงอะไรที่มันทำให้ คุณรู้สึกมากนักนะคะ แต่ว่าด้วยความรักความชอบนะคะ การคุยกันนะคะ หรือว่าเจอกันนะที่ทำงานน่าจะเหมือนกับว่ามีแวดวงสังคมนะคะที่กำลังจับตาจ้องมองดูคุณอยู่นะคะ คุณหรือเขาก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรมากนักนะคะ น่าจะเหมือนกับว่า อีกไม่ช้าไม่นานคุณและเขาจะมีความที่แบบพัฒนาชัดเจนมากขึ้น มีใครคนใดคนหนึ่งที่แอบติดตามแอบส่องแอบมองแอบดูพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ ด้วยสายงานหน้าที่งานหรือว่าตำแหน่งงานนะ หรือว่าเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณไปแอบรักแอบชอบหัวหน้างานที่ทำงานหรือเปล่านะคะแล้วก็มีพลังงานของความที่ The Hierophant น่ะนะคะมันจะต้องยึด หลักในด้านของความถูกต้อง นะ ความรักที่มันเหมือนกับว่า เป็นความรักที่จะต้อง ให้มันอยู่ใน ทางที่ ถูกที่ควรที่เหมาะสมถูกศีลธรรมถูกจริยธรรมนะคะคลองคองธรรมต่างๆนะแม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่าจะเหมือนกับว่า ก่อนที่จะลงลึกหรือว่าก่อนที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันน่าจะมีการที่ วางแผนในเรื่องของอนาคตว่าจะแต่งงานกันหรือว่ามีผู้ใหญ่บุคคลรอบข้างนะคะสนับสนุนในเรื่องของความรักนะคะฉะนั้น ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณและเขาอาจจะต้องระวังเนื้อระวังตัวนะคะเพราะว่ามีบุคคลอื่นจับตาจ้องมองอยู่นะคะในด้านของความรู้สึกแม่หมอมองว่าเขารักคุณชอบคุณนั่นแหละนะคะ แต่ด้วยหน้าที่การงานที่เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานคุณทำให้คุณและเขาไม่สามารถที่จะ แสดงออกหวานหรือว่าโรแมนติกกันนะคะผ่านสื่อมากนักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขานั้นนะคะอาจจะดูเฉยๆนิ่งๆเงียบๆนะคะแต่ว่าตัวเขาก็พยายามที่จะบอก กล่าวให้คุณทราบว่าเขานั้นรักคุณนะชอบคุณนะนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตำแหน่งหน้าที่การงานเขาจะต้องเหมือนกับอยู่ในสายตาหรือว่าสังคมรอบข้างจับตาจ้องมองดูอยู่นะการที่แบบว่าจะชัดเจนหรือว่าหุนหันพลันแล่นทำอะไรนะคะหรือว่าจะแบบ ทำอะไรที่มันหวานนะคะออกหน้าออกตามันไม่ได้นะคะในด้านของความรู้สึกนะเวลาที่คุยกันหรือว่าเจอหน้ากันคุณกับเขาอาจจะเหมือนกับ เจอกันหน้าที่ทำงานนะคะเวลาพูดคุยกันก็น่าจะคุยกันเฉพาะในเรื่องงานมากกว่าสายงานมากกว่านะก็เลยเหมือนกับว่าพยายามจะระวังเนื้อระวังตัวนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาทำตัวเหินห่างกับคุณจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณและเขาจะมีโอกาสที่แบบ พัฒนาไปมากกว่า ว้าวนะจ๊ะ The Empress ออกมาเขา คาดหวังว่า คุณคือคนที่จะมาเป็นภรรยาเป็นสามีนะเป็นอนาคตที่สดใสของเขาเป็นเนื้อคู่เขาแต่ณเวลานี้เขาน่าจะเหมือนกับระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ เพราะว่า ตำแหน่งงานของเขานั้นใหญ่โตนะคะการที่จะออกนอกหน้าหรือว่ามีใครจีบใครสักคนหนึ่งอ่ะแม่หมอมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีพื้นที่ นะคะหรือว่าระวังเนื้อระวังตัวว่าคือเขาจะต้องโสดก่อนนะคะถ้าแบบจะไปมีใจรักใครชอบใครหรือว่าชอบ ลูกน้องอะไรประมาณนี้มีใจรักชอบลูกน้องจะต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วย ถ้าเป็นคนโสดนะ แม่หมอมองว่าคนที่เลือกกองไพ่คนที่3นะคะ ถ้าคุณไปรักไปชอบกับคนที่เขาโสดนะคะ มันก็สามารถที่จะมีความสุขด้วยกันได้ แต่ถ้าไปรักไปชอบกับ คนที่เขามีครอบครัว มีภรรยา มีสามีอยู่แล้ว มองว่ามันจะไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่า The Devil ออกมาเนี่ยนะคะ แล้วก็มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้นะ ในด้านของความรู้สึกนะ จะต้องปิดกั้น ปิดบัง นะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอยู่นะคะแม่หมออยากจะให้คนที่เลือกกองไพ่คนที่3น่าจะเหมือน ไปพบเจอความรักความสัมพันธ์ กับคนที่เขาโสดจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในด้านของ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไร พีคสุดๆเลยกับคนที่เลือกกองไพ่คนที่3นะ Choose to have her เลือกที่จะมีเธอถึงแม้ว่าความรู้สึกที่เขาไม่แสดงออก แต่เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะมีคุณนะ I am sorry but I don't เสียใจแต่ไม่แคร์ เอ๊ะ ใครเอ่ย Is your future mine อนาคตของเธอมีฉันอยู่หรือเปล่า What status สถานะอะไร อาจจะเป็นความสงสัย เอ๊ะแม่หมอมองว่าคนที่เลือกกองไพ่คนที่3นะ ไปรักไปชอบกับหัวหน้างาน หรือว่าคนที่เขามีคู่ครองคนรักอยู่แล้วหรือเปล่า คนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า Every feeling ทุกความรู้สึกนะ เป็นพลังงานที่แบบเขาและคุณรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ ด้วย ในด้านของความที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าไพ่ The Hierophant ออกมานะคะ มันอาจจะผิดศีลธรรมหรือว่าไม่เหมาะสมนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกดีๆที่มีแก่กันนะ ฉะนั้น ก็ ถามถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักกับคนคนนี้ด้วยก็ได้ เพราะว่าอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าคนคนนี้เขามีครอบครัวมีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนาะนะ จะเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณถามถึงความรู้สึกนะคะ เขาก็มีใจให้คุณนั่นแหละนะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าไปต่อด้วยกันได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการถามหาสถานะมันก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้นั่นเองนะคะ ต่อมา พี่เอเดที่ว่าล้วงลึกใจเขาเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ กับอนาคตความรักความสัมพันธ์ คนที่เลือกกองไพ่กองที่4นะคะ พลังงานของคุณและเขาเป็นกลุ่มชาวธาตุใดราศีใด 4เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร 5ดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและ6ถ้วย ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแม่หมอมองว่า ความรู้สึก ล้วงลึกในใจเขาเนี่ยนะคะ เขาไม่แสดงออกนะคะเขาพยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะไม่อยากให้คุณรู้นะคะเป็นพลังงานของคนเก่าคนคบคนคุยเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะคนรู้จักเก่าๆด้วยนะคะเขาพยายามที่จะหักห้ามใจไม่แสดงให้คุณออก ไม่แสดงออกให้คุณรู้ว่า เขานั้นมีใจให้แก่คุณนะคะ10 เหรียญ เหมือนกับว่าเขารักคุณมากอยากจะมาเจอคุณมากอยากจะเหมือนกับว่า ชัดเจนกับความรักครั้งนี้อยากจะไปต่ออยากจะพัฒนาต่อ นะคะ The Emperor ว้าวเขาอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะแต่เหมือนกับว่ามันยังไม่เหมาะสมน่าจะเป็นคนทางไกลนะ คุณไปคบไปคุยอยู่กับข้าราชการทหารเครื่องแบบเพราะว่าตัวเขานั้น คิดว่าความรักความสัมพันธ์กันนี้คุณกับเขามันควรจะถูกต้อง มันควรจะให้มันถูกหลักจารีตประเพณีนะคะ แล้วก็คนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะหรือว่ามองอีกในหนึ่งแม่หมอมองว่า เขานั้นมีคู่อยู่แล้วนะจ๊ะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะด้วยความที่เขาไม่กล้าที่จะชัดเจนกับคุณไม่กล้าที่จะบอกรักคุณมันเป็นพลังงานที่แบบว่า เขาจะต้องพยายามที่จะหักห้ามใจเพราะว่าตัวเขานั้นมีครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองถามว่าเขารู้สึกกับคุณมากไหมเขารู้สึกมาก10 เหรียญออกมาในด้านของความรู้สึกของเขารักคุณมากแล้วก็อยากจะจริงจังกับคุณด้วยแต่ด้วยความที่เขายังไม่โสดหรือว่าเขามีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วนั่นเองเขารักคุณนะคะ2ถ้วยออกมา แสดงว่าคุณและเขามีใจให้แก่กันรู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็อยากจะเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ว้าวคนที่เลือกกองใบกองที่4นะจ๊ะ ถามด้านของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณรู้สึกมากรู้สึกชอบคุณมากแต่ก็พยายามที่จะหักห้ามใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณและเขานะจะไปต่อด้วยกันได้ไหมเอ่ย สามดาบ ไม่ได้จริงๆนะจ๊ะที่รักคนที่เลือกกองใบกองที่4พยายามที่จะเฉยๆพยายามที่จะไม่แสดงออกแล้วนะคะแต่ว่ารักคุณมากนะคะชอบคุณมากนะคะจริงจังกับคุณมากนะคะ พยายามที่จะ เฉยๆนิ่งๆเงียบๆนะพยายามที่จะ ไม่แสดงออกกับคุณจริงๆนะคนคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะคุณน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า คุณรู้สึกกับใครนะคะกับคนที่เขาเข้ามาคุยกับคุณสานสัมพันธ์กับคุณนะแต่เหมือนกับว่าเงียบๆนะคะ เขาพยายามที่จะเฉยๆอ่ะนิ่งๆใส่คุณนะ เป็นพลังงานที่แบบ รักคุณอ่ะหลงรักคุณเลยนะคะ อยากจะได้คุณมาเป็นคนในครอบครัวอยากจะได้คุณมาเป็นภรรยาเป็นสามีเลยทีเดียวนะคะแต่พยายามที่จะหาข้ามใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าคุณ หรือว่าเขา มีคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ถามในด้านของความรู้สึกเขารู้สึกกับคุณมากขนาดนี้นะ ถ้าเขาบอกกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่ Is really foolish her หลงกลเธอแล้ว คุณไปหว่านเสน่ห์เขาใช่ไหม We were born together เราเกิดมาคู่กัน เขาบอกว่าคุณและเขาอ่ะคู่กันนะ This secret will have only us วินาทีนี้จะมีแค่เรา ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาคุยกันอ่ะ แน่นอนมันจะมีแค่คุณสองคนนั่นแหละ I am very bad I don't เสียใจแต่ไม่แคร์ ก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ ที่ได้คุยกับคุณรู้สึกกับคุณ She is valuable to the heart เธอมีคุณค่าต่อใจ ว้าว This time ครั้งแรกมันเป็นความรู้สึกที่เขามีความสุขนะคะ ตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกที่คุณและเขาได้เจอกันได้พูดคุยกันนะคะ แต่ก็มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าไปต่อด้วยกันได้ จะต้องพยายามหักห้ามใจนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้หรือว่าเข้ามารับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะ ก็เขียน dream list ของคุณไว้นะคะ ว่าคนนั้นของคุณอ่ะคือคนที่ใช่หรือเปล่า คนที่คุณรัก คนที่คุณชอบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอยากจะให้ไปคบไปคุยอยู่กับคนที่เขาโสดดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า